ภายในร่างกายของเรามีเครือข่ายที่ซับซ้อนและทำงานหนักกว่าเราคิด เส้นเลือดจำนวนมากไหลเวียนในทุกวินาที ส่งต่อออกซิเจนและสารอาหารไปทั่วร่างกายอย่างไม่หยุดพัก ทุกการขยับ ทุกความคิด ล้วนเกิดจากระบบประสาทที่คอยสื่อสารอย่างแม่นยำ หัวใจเต้นเป็นจังหวะมากกว่าหลายหมื่นครั้งต่อวัน เพื่อให้เรามีพลังในการใช้ชีวิต แม้ยามที่เราพักผ่อน ร่างกายก็ยังทำงานอย่างเงียบๆ คอยปรับสมดุล ดูแลอวัยวะภายในทุกส่วน ให้ลมหายใจทุกครั้งเป็นไปอย่างราบรื่น ท่ามกลางสิ่งที่มองไม่เห็นรอบตัว ระบบภูมิคุ้มกันยังคงยืนหยัด ทำงานอย่างซื่อสัตย์เพื่อปกป้องเราอยู่เสมอ และเมื่อมีบางอย่างผิดปกติ สมองจะส่งสัญญาณเตือนทันที แต่หลายครั้งเรากลับมองข้ามมัน อาการปวดท้องเพียงเล็กน้อย อาจเป็นสัญญาณแรกที่ร่างกายพยายามบอกเรา ว่ามีบางอย่างต้องได้รับการดูแล สิ่งที่เราทำได้ง่ายที่สุด คือดูแลตัวเองด้วยการเคลื่อนไหวร่างกาย พักผ่อนให้เพียงพอ และดื่มน้ำให้มากขึ้นในทุกวัน ร่างกายทำงานเพื่อเราในทุกวินาที อย่าลืมตอบแทนมันด้วยการดูแลสุขภาพของคุณให้ดีที่สุดนะ